นี่พี่น้อง อันดับแรกเฮาก็เฮ็ดคอกไว้นะครับ เฮาตีเป็นคอกไว้ เฮาก็เอาเฟืองมาหมักไว้ครับพี่น้อง พอเฮาหมักไว้แบบนี้นะครับ หลังจากเวลาผ่านไป ฟางเพิ่นก็สิยุบลงไปเรื่อยๆ ตามน้ำนะครับ ปลาเพิ่นก็สิมาตอดกินนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดแซนด์วิชปลาครับพี่น้อง เนื่องจากว่าตอนนี้นี่น้ำในสระเฮาก็แห้งลงไปแล้วนะครับ เฮาก็ต้องเพิ่มอาหารให้ปลานะครับ อาหารจากเศษฟางจากขี้วัวขี้ควายนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติ เดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่เฮาก็เตรียมวัสดุเลยนะครับ นี่ ไปแบบนี้ยาวๆ เลย เดี๋ยวก็สิเอาขี้งัวครับพี่น้อง ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ละ เอาไปหมักนะครับ วิธีการก็เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นขี้วัวนะครับ ที่เฮาเอามาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดแซนด์วิชให้ปลา ผุเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เอาไว้โดนโพดนะครับ นี่ก็เป็นขี้งัวนะครับ นี่เฮาก็สิไปหมัก ไปหมักแล้วก็หมักไว้เลยครับพี่น้อง กระสอบกับผุเหมิดแล้ว <laughs> นี่ครับ นี่เดี๋ยวจังขนเอาหลายๆ นี่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดแซนด์วิชปลา ครับ ก็จะมีฟาง ฟางแล้วก็ขี้วัวนะครับ นี่ เดี๋ยวไปหมักใส่กันไว้ กระสอบก็ผุขาดหมดแล้วพี่น้อง ยกก็ยาก นี่ขี้งัว ซื้อมาไว้หลายปีแล้ว นี่ ไปกันเลย ไปนี่พี่น้อง โอเค นี่พี่น้อง เอาวัสดุอุปกรณ์ลงก่อน ขี้งัว อ่ะ โยนไว้ก่อนพี่น้อง โยนไว้ก่อน นี่ครับ กระสอบกับผุหมดแล้ว กระสอบนี่ ขี้งัวพี่น้อง ขี้งัวเอาไว้ดนนี่กระสอบผุหมด นี่ นี่มีฟางครับ มีฟาง เดี๋ยวโยนไว้ก่อนพี่น้อง เฮาเฮ็ดคอกไว้แล้ว โอ้ย โน้นลอยไปแล้ว นี่พี่น้อง อันดับแรกเฮาก็เฮ็ดคอกไว้นะครับ เฮาตีเป็นคอกไว้ เฮาก็เอาเฟืองมาหมักไว้ครับพี่น้อง เอาเฟืองมาหมักไว้ก่อน นี่ครับ ยัดไว้พี่น้องในคอกที่เฮาตีวงไว้นะครับ นี่ นี่ สิให้ดีต้องไม้ยาวๆ เด้อพี่น้อง ใส่ไม้ยาวๆ นี่ครับ มาหมักไว้ มากันไว้ เพิ่นจั่งสิอยู่ดีนะครับ ครับ จากนั้นเราก็เอาขี้วัวใส่ข้างบนก่อนนะครับ ขี้งัวก็แตกกระจายหมดแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ <laughs> นี่ได้ใช้ได้เหมือนกัน ขี้วัวใส่ข้างบน เทลงไปแบบนี้เลยครับ นี่เทลงไปแบบนี้เลย นี่ครับขี้วัว ใส่ลงไปแบบนี้พี่น้อง นี่ครับใส่ไปหลายๆ เสร็จแล้วก็เอาฟางพี่น้องเอาฟางทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่เอาฟางทับขี้งัวไว้ นี่ทับขี้วัวไว้นะครับ ตีคอกไว้เด้อพี่น้องตีเป็นคอกไว้ นี่ยัดลงไว้ครับขันเฟื่องเพิ่นลอย นี่ครับตีคอกกั้นไว้ให้ดี เพื่อบ่ให้เฟื่องเพิ่นลอยไปนะครับ นี่พี่น้อง นี่ มักไว้เลยแบบนี้นะครับ นี่ พอเวลาฟางเพิ่นเปื่อยนะครับ เปื่อยลงไปปลาเพิ่นก็สิมาตอดกินอยู่นี่นะครับ เป็นแซนด์วิชปลา นี่ขี้งัวเฮาเหลือเฮากะ ทับไปอีกก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ทับไว้ นะครับเดี๋ยวพอถึงเวลาเพิ่นย่อยสลาย ปลาเพิ่นก็สิมากินเองนะครับ นี่เอาไว้หลายๆชั้นเลยครับ หลายๆชั้นเลย นี่แล้วก็ใส่ฟางปกไว้ครับ ปกไว้อีกชั้นหนึ่ง มักไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง หมักไว้ พอเฮาหมักไว้แบบนี้นะครับ หลังจาก เวลาผ่านไปฟางเพิ่นก็สิยุบลงไปเรื่อยๆตามน้ำนะครับ ปลาเพิ่นก็สิมาตอดกินนะครับ เพราะว่าปลาเฮาเลี้ยงนี่เป็นปลากินพืชนะครับ พวกปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกปลาในพวกนี้แหละครับ นี่ครับพี่น้องแค่นี้ หมักไว้ทับถมไว้ ส่วนจำนวนมากน้อยอยู่ที่เฮ้านะครับ อันนี้ลุงจักกะใส่ฟาง แค่2ก้อนนะครับ ฟางแค่2ก้อนขี้งัวกะ 3-4 ถุงน้อยๆเนื่องจากเพิ่นแตกนะครับ ขี้งัวกะซื้อมาไว้ดน แต่ปีที่แล้วนะครับ นี่หมักไว้แบบนี้พี่น้อง นี่ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยครับแซนด์วิชปลา นี่ครับพี่น้อง นี่เขาเฮ็ดคอกไว้ดีแล้วเฟื่องเพิ่นกับบ่ลอยหนีไปใสนะครับ นี่ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการในเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ